พื้นฐานดวงของผู้ชายวันอังคารเป็นคนที่ชอบเสี่ยง มีชีวิตที่อิสระ มักเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากและส่งไปส่งมา ไม่ชอบคนที่ปิ้นปล้อนหน้าไหว้หลังหลอก และคนที่ออซ้อออดอ้อนตอแหลมากนัก วางนิสัยเป็นคนเคร่งขรึมและเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ รักบูชาความถูกต้องและความเป็นธรรมยิ่งกว่าชีวิต รั้นจนน่ารำคาญในบางครั้งและเชื่อมั่นตนเองมากจนเกินไป วัยเด็กเป็นคนที่อยู่ในความรับผิดชอบตัดสินใจด้วยตนเองเป็นส่วนมาก จึงมักที่จะเป็นคนที่ยึดมั่นความคิดตนเองสูง บางทีก็ดูเหมือนคนเผด็จการ หน้าที่ด้านการงานเป็นคนที่ท้าทายและส่งผลให้มีความก้าวหน้าในชีวิตอย่างมีจุดหมายจึงจะพึงพอใจ เป็นคนที่ช่างทะเยอทะยานและดิ้นรนสร้างเนื้อสร้างตัวจากธุลีดินไปสู่เส้นทางความสำเร็จ เป็นคนที่ชอบความอิสระจึงชอบทำงานตามความสามารถของตนเองมากกว่าทำงานตามคำสั่ง วาดความฝันและเป้าหมายของชีวิตได้อย่างเลิศเลอ หากเป็นลูกชาวสวนชาวนาเขามักดิ้นรนที่จะศึกษาและหาความรู้ใส่ตัวเองเป็นอย่างดี อารมณ์อ่อนไหวเหมือนกันจึงมักจะเป็นคนขี้ใจน้อยและขี้ฮอน นั่งเฉยอยู่กับที่ไม่เป็นชอบดิ้นรนและชอบต่อสู้จึงมักเปลี่ยนงานบ่อยๆชายวันนี้ถ้าเป็นพ่อค้าก็จะเป็นถึงเศรษฐีได้เพราะมักมีพลังสมองที่เฉลียวฉลาด เป็นอย่างมาก งานที่ถูกโฉลกต้องเป็นงานที่มีเกียรติหรือทำให้เขาเป็นที่ยอมรับต่อผู้คนมากหน้าหลายตาหรือผู้คนในสังคมจึงจะพอใจ ทางด้านความรักแล้วชายที่เกิดวันอังคารมักจะมีความรักที่ร้อนแรง ชอบท้าทายกับความรักที่ต้องตื้อ และช่วงชิงจากคนอื่นเป็นคนที่เทิดทูนความรักที่ดีงามทางจิตใจมากด้านอื่นๆมีหัวใจซุกซนมีความรักได้หลากหลายเวลาและหลายดวง แต่ยามจะรักกับใครสักคนเมื่อคิดจะตกลงปรงใจอย่างแท้จริงเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เก่ง จึงมักถูกตราหน้าว่าเป็นคนกระล่อนและหลอกลวงเก่งเสมอเป็นคนที่ถึงแม้ไม่หล่อเหลาแต่บุคลิกก็กินขาดและมีเสน่ห์อย่างแรง ลักษณะเนื้อคู่เป็นคนที่มีความบอบช้ำหรือพบความรักมาแล้วหรือเป็นคนที่มีแฟนมาแล้ว และมีนิสัยอ่อนหวานนิ่มนวลผิวพรรณต้องไม่ขาวจนเว่อร์และดำจนเป็นตับเป็ดยิ่งผิวดำแดงยิ่งเปรี้ยวขิดฟันยิ่งถูกใจเป็นพิเศษ รูปร่างไม่สำคัญแต่จุดเด่นมีขี้แมลงวันหรือไฝปานเด่นชัดบริเวณลำคอหรือใบหน้าอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าไม่เกินห้าปี ลักษณะเนื้อคู่สมพงษ์มากของคนวันอังคาร ถ้าเป็นวันสมพงษ์ของเนื้อคู่แล้ว ผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์หรือวันอาทิตย์จะเป็นดวงคู่ของคนรักที่สมพงษ์ตามวันเกิดของคุณมากที่สุด เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วจะมีดวงอุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี หากได้พบรักกับผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์แล้วจะทำให้การค้าจะได้รับความสำเร็จและรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ถ้ารับราชการจะได้เป็นถึงระดับบริหารและได้รับเกียรติยศที่รุ่งเรือง หากได้แต่งงานกับผู้หญิงวันอาทิตย์จะมีความรุ่งเรืองเกี่ยวกับการทำการค้าขาย เกี่ยวกับของหนักๆหรือการก่อสร้างนักลงทุน วันที่ไม่สมพงษ์ของดวงนกคู่ หากเผลอใจไปรักกับใครสักคนที่ไม่ได้เกิดวันที่เสริมดวงชะตากับดวงนั้น ชีวิตความรักจะต้องพบอุปสรรคขวากหนามเป็นอย่างมาก อาจจะต้องลำบากใจเกี่ยวกับญาติโกโหติกาของคนคนรัก หรือความรักมีอุปสรรคและความยากลำบากเป็นอย่างมาก บางท่านอาจต้องใช้เวรกรรมร่วมกันจนเป็นคนที่น่าชื่นอกตรมเลยทีเดียว ช่วงชีวิตที่เหมาะสมกับดวงคู่ คือช่วงอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ปี ช่วงนี้หากต้องแต่งงานก็สร้างตัวได้เหมือนกัน แต่หากว่ายังไม่เจอที่ถูกใจ ก็จะเจออีกครั้งหนึ่งคือช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบหก ปี ช่วงนี้มีดวงต้องสูญเสียอิสรภาพและความบริสุทธิ์ไปแน่นอน ดวงสมพงษ์ของบุตรบริวาร คือตามดวงแล้วควรมีบุตรได้ไม่เกินห้าคน มากกว่าไม่ดี แต่น้อยกว่าก็ไม่เป็นไร ดวงของบุตรบริวารที่จะนำชื่อเสียงหรือความสำเร็จมาให้ คือบุตรที่เกิดวันศุกร์และวันเสาร์จะนำความเจริญรุ่งเรืองและความเสริมดวงความก้าวหน้าของบิดามารดาเป็นอย่างมาก สีสันรสนิยมของการแต่งกาย สีที่เด่นและถูกโฉลกของหนุ่มวันนี้ควรจะเป็นสีขาวและสีน้ำเงิน จะดีมากเพราะเป็นสีที่ทำให้เพิ่มความมีสง่าราศีและเสน่ห์ในตัวค่ะ สวัสดีค่ะ